นะองค์ไหนก็ได้วางซ้อนเลยก็ได้4 ผืน 5 ผืนได้หมดจ้ะนะผ้าป่าเราไม่จำกัดผืนนะเพราะว่าเรื่องนี้เฉพาะเรื่องผ้าอย่างเดียวนะเฉพาะเรื่องผ้าอย่างเดียวส่วนปัจจัยโยมอย่าเพิ่งถวายนะเดี๋ยวเราจะกล่าวคำถวายจตุปัจจัยนะเพื่อเป็นอานิสงส์ให้แก่โยมต่อไป โยมวางนี่เลยจ้ะโยมวางนี่ วางมาด้านนี้เลยจ้ะวางด้านนี้เลยจ้ะที่ยังไม่มี วางซ้อนได้วางซ้อนได้อยู่วางซ้อนได้เลยจ้ะ
เอาเป็นว่าท่านที่มีผ้าอยู่ในมือ นะให้ไปวางที่ด้านหน้าพระคุณเจ้า นะจะไม่ต้องประเคนเพราะว่าพระคุณเจ้า นะท่านจะพิจารณาเหมือนผ้าบางสุกุล
ไป ยก
นะตั้งแต่พระพุทธกาล
ไปตามไปตักไปเอาตาลปัตร เดี๋ยวตาลปัตรไว้
นะวางเสร็จแล้วท่านให้นั่งกลับไปนั่งที่เดิมเลยนะครับ เดี๋ยวหลวงพ่อท่านพระมหาปัญญาสุจิตโตก็จะเป็นประธานสงฆ์ในการพิจารณาพระป่า ที่โยมประธาน
นิมนต์จากภาพครับผมได้ผลงานให้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวางก่อน อิมังปังสกุลจีวรังอัสสามิกังไมหังปาปุนันติทุติยัมปิอิมังปังสกุลจีวรัง อัสสามิกังไมหังปาปุนันติตติยัมปิอิมังปังสกุลจีวรังอัสสามิกังไมหังปาปุนันติสา ธุ ครับผมลำดับต่อไป ก็จะเป็นการกล่าวคำถวายจตุปัจจัยนะครับเพื่อที่จะสร้างพระอุโบสถ นะเพื่อที่สร้างพระอุโบสถก็จะให้ทางนายกท่านเป็นผู้นำนะครับเป็นผู้นำในการ
เดี๋ยวต่อไป วันนี้เนี่ย สำหรับบริวารผ้าป่าก็เป็นจตุปัจจัย ซึ่งได้เราได้นำไปสมทบทุนในการก่อสร้าง โบสถ์โดยท่านพระมหาปัญญาสุจิตโตด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดเกาะเกรียง ท่านก็จะมีการกล่าวนำถวายในของจตุปัจจัยและให้ตั้งนะโมอีกครั้งหนึ่งนะ ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังภันเต จตุปัจจยานิ สัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัยนี้ อันข้าพเจ้า หามาด้วยความบริสุทธิ์ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ จตุปัจจัย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นบุญ ในการก่อสร้างพระอุโบสถ ของวัดเกาะเกียงในครั้งนี้ และขออานิสงส์ แห่งบุญกุศลนี้ จงหนุนนำตัวข้าพเจ้า และครอบครัว จงมีแต่ความสุข ความเจริญ กิจการงานใดๆขอให้เจริญรุ่งเรือง อย่างติดขัด เจริญด้วยพรสี่ประการ สมปรารถนา จงทุกประการด้วยเถิด สา ธุ
ลำดับต่อไปขอเชิญท่านผู้การและคณะได้ถวาย รู้รับพระเชิญเลยครับ โยมดูที่ซองให้โยมนะเดี๋ยวหลังจากที่ปรับน้ำมนต์พระพุทธเจ้าให้พรเรียบร้อยแล้วปรับน้ำมนต์แล้วนะก็เริ่มทยอยมาถวายปัจจัยหลวงพ่อได้เลยนะ เพราะว่าถ้ามาเดี๋ยวเวลาจะยาวไปนะเราสู้นะ
แต่ถ้าเป็นใบละล้านแล้วแถวเลย
<laughs>
ได้ใบละล้าน
อนาคตค่ะ
ท่านผู้การรับส่วนที่ลึกด้วยครับ โยมนะครับ
มาลูก ชายชาย
เดี๋ยวหลังจากกรวดน้ำรับพรจากพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วก็ตามรัฐสภาญาติโยมเนี่ยก็มาร่วมกัน ถวายจตุปัจจัยพร้อมในได้รับวัตถุมงคลของดีจากหลวงพ่อไปพร้อมกันเลยหลังจากที่ กรวดน้ำรับพร
กรวดน้ำกรวดน้ำ